สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำกับข้าวเมนูง่ายๆ นั่นคือ ชะอมชุบไข่ทอด วันนี้ใช้ไข่ไก่สองฟอง ไข่เป็ดหนึ่งฟองผสมเข้าด้วยกัน แล้วก็ใส่ผักชะอมลงไป ใส่ผงชูรสกับเกลือ ตีให้เข้ากันนะคะ เมนูนี้ทำง่ายแล้วก็มีประโยชน์เยอะ ทำให้เด็กกินได้เพราะว่าจะได้กินผักด้วย ทีนี้เราตั้งหม้อกระทะเดือดๆแล้วเอาไข่เราลงจ้วกลงไปเลยนะคะ เวลาเรานั่นก็ตะแคงด้วย ตะแคงให้ไข่มันกลิ้งไข่ให้มันสุกแบบเสมอกันเนาะ เดี๋ยวมันจะกองอยู่แต่ตรงกลางมันจะไม่สุก กลับหน้ากลับหลังกลับข้างบนกลับข้างล่างเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะได้ไข่ชุบชะอมทอดที่อร่อยอร่อย มาค่ะ มากินไข่ชุบชะอมทอดวันหยุดด้วยกันค่ะ